ສຸກສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງ Ubannork ຄືເກົ່າ ມື້ນີ້ຊິມາເຮັດໜຶ່ງເມນູ ຂົ້ວເຫັດກັບຕົ້ມໄກ່ ເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາຊິຖ່າຍກ້ອງຫຼັງໃຫ້ເບິ່ງໄປ ແລະນີ້ກໍຄືເຫັດຂອງເຮົາເນາະ ຊື້ມາເຫັດນີ້ປະມານຢູ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າເນາະເຫັດ ແລ້ວກໍມີຫົວຜັກບົວຫົວໃຫຍ່ ແລ້ວກໍໃບຜັກບົວໃຫຍ່ ເຫັດເນາະ ອັນນີ້ສ່ວນນີ້ນີ້ເຮົາຊິໃສ່ສ່ວນເຮົາຣຳ ແປວ່າຜັກອັນນັ້ນ ຜັກອີສັງລະວ່າລືມແຮລືມຜັກລະ ເຮົາຣຳແປວ່າຜັກອີສັງອີລູອີຕູອີເລີດ ເອົ້າລືມລະນະ ສ່ວນນີ້ກໍຊີ້ນໄກ່ຊື້ມາຈາກບິກຊີເນາະ ຊື້ມາຈາກຫ້າງເນາະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ໂຄວິດລະບາດຮອບສາມນີ້ຢູ່ແຂວງເຮົາຮຽນ ກໍເລີຍແບບການໃຊ້ຊີວິດກໍຫຍຸ້ງຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ສ່ວນປະກອບຂອງເຮົາ ຕອນນີ້ນ້ຳກຳລັງພົດ ພາສາໄທກຳລັງວ່ານ້ຳ ນ້ຳກຳລັງເດືອດ ນ້ຳກຳລັງເດືອດນະຕອນນີ້
น้ำกำลังเดือด
เฮ้ยปิ้วยิงบัว
เนื้อซุยเดี๋ยว
ນກຊຸຍນີ້ ສ່ວນອັນນີ້ມີຫົວສີໄຄແລະຂີງ
เนื้อน้อง
ຂ່າ ແລ້ວກໍໝາກເລັ່ນ ຂີງ ແລະມີມະຂາມສົ້ມອ່າ
แม่
ແມ່ ແມ່ຈົວ
แม่จั่ว
ເອີ ເອີ ອືມ ຕອນນີ້ໃສ່ໄກ່ແລ້ວ
ປັບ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 
ວ້າວ ຂາໄກ່ນະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າພາສາຫວຽດວ່າດຸຍກາ ดุยกานะครับทุกคน นี่คือขาไก่นะ ตอนนี้เราจะต้มซัว
กูใส่มันเหรอ
แซ่บๆทุกคน อร่อยอร่อยมาก มะเผ็ดเกียมซอย ซอยมะเผ็ดใส่ ใส่ใส่ขัวเห็ด ส่วนนี้ก็ผักแพรวลืมผมจะซื้อลืมมาซื้อผักแพรวสัตว์เอ้ย ลืมบอกเนาะทุกคนมีเห็ดแจ่วหมักเล่น หมักเล่นนี่เราต้มเอาเพราะมันยุ่งยากแล้ว ตำหมักเล่น สองเลย ดูตำหมักเล่นก่อน ว้าว
อ้าวพี่อ้ำ
ตอนนี้สุกแล้ว อือหืออื้อหือ ตอนนี้รับประทานได้เลยนะฮะทุกคน บอกเลยแสดงแต่ อื้อหือ อืม ตอนนี้นะคะทุกคน
เออเดี๋ยวจะใส่มดบ่
เอาเอาเอาเก็บไว้
เห็ดกำลังจะลงหม้อแล้วนะทุกคน
นี่
ของครบครับ โอ้โหได้โหได้ ว้าว
ไปจ้าสถานที่ตักเขาครับ
ตอนนี้ก็ทำการใส่หัวผักบัว แซ่บๆทุกคน นี่เชฟ เชฟคนงามเอา
นะ
ตีกันใต้ตีนตีนบแล้วก็
อื้อหือ
ตีใช่หน่อยได้ผัวตี
ตอนนี้ก็ใส่นม
จัง
ที่เสียหน่อยยังมีเกียรติกว่าเนาะ
ใส่เห็ด
อืมมันจังสู
ใส่เห็ด
ตีคงมาสูก็จำบ่ตีนะอยู่ในตีตัว
ตอนนี้ก็ทำการใส่เห็ด เห็ดแปลว่านมภาษาเวียดเห็ดอีสานนี่นางฟ้า
น้ำ
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มเนาะนี่เออข้อยลืม
น้ำเกนุย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม เรียนสามสี่ปีก็จักแต่เท่านี้แหละ
เฮ็ดเค็ม
ก็คือว่าเห็ดนางฟ้านั่นน่ะ
จ้า
นี่แหละเห็ดเข็มนะฮะทุกคน แบบ คนมันมีเงินไง กินของในบิ๊กซีนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ทำกินแล้วนะทุกคน ตักใส่ใส่จานนะหิวแห้งหิวแห้งตอนเวลาแปดเก้าโมง งอน อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมมากิน มานี่ เออ